ไม่อยากกินยาความดันตลอดชีวิต ต้องฟังคลิปนี้ไม่อยากพามาหาหมอซันวันนี้ครับหมอซันมาสอนเกี่ยวกับเรื่องของคนที่เป็นเรื่องความดันสูงครับคนส่วนใหญ่ครับคิดว่าการกินยาความดันสูงต้องกินยาตลอดชีวิตถูกต้องไหมครับผมบอกตรงนี้เลยครับว่าการกินยาลดความดันไม่จำเป็นต้องกินตลอดชีวิตครับแต่ในที่คุณมีปัญหาเรื่องความดันสูงยังไงคุณต้องกินครับเพราะถ้าคุณไม่กินปัญหาคืออะไรครับเส้นเลือดสมองตีบเส้นเลือดสมองแตกอันนี้อันตรายมากๆนึกภาพปะแต่ทำยังไงล่ะที่คุณไม่ต้องกินตลอดชีวิตผมบอกเลยครับส่วนใหญ่คืออันที่หนึ่งครับคุณต้องลดเค็มครับลดอาหารเรื่องการการการเค็มหน่อยฮะอะไรที่มันเป็นอาหารเรื่องเค็มเพราะเค็มคือโซเดียมโซเดียมทำให้มีลักษณะของความดันสูงขึ้นครับอันที่สองครับอันที่สองครับคุณจะยืมออกกำลังกายหรือเอ็กซ์เซอร์ไซส์ครับ คุณรู้ไหมการออกกำลังกายเอ็กซ์เซอร์ไซส์เนี่ยช่วยในเรื่องของการลดความดันได้นะครับมีงานวิจัยบอกมาอันนี้คุณต้องทำสิ่งนี้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณทำแค่สองข้อนี้เอาแค่สองข้อนี้ก่อนเลยฮะรับรองว่าความดันคุณจะค่อยๆลดลงแล้วคุณไม่ต้องกินยาตลอดชีวิตครับแต่ด้วยช่วงกินกินยาคุณห้ามหยุดเองอันนี้อันตรายมากๆครับนึกภาพปะให้คุณหมอช่วยเป็นคนประเมินแล้ว